นี้จะเป็นคลิปแสดงวิธีทำการหาค่า I1 I2 และ I3 ด้วยวิธีของ KVL และ KCL มาดูจากวงจรก็คือจะมีแหล่งจ่าย 10 โวลต์ และมีการกำหนดทิศทางของกระแสมาให้แล้ว โดยเราจะคิดแยกเป็นลูปแต่ละลูป ซึ่งเราจะกำหนดให้ลูปที่มีแหล่งจ่ายไฟเป็นลูปที่ 1 ลูปถัดมาเป็นลูปที่ 2 และสุดท้ายเป็นลูปที่ 3 แสดงวิธีทำลูปที่ 1 ก่อน จะได้เป็น E เท่ากับ I1 คูณกับ R ซึ่ง R ในที่นี้ที่คู่กับ I1 คือ 2K โอห์ม มันเป็นเลขกลมๆ เราก็เลยจะกำหนดให้ R เท่ากับ 2 แล้วบวกด้วย I1 ลบ I2 คูณกับ R ซึ่ง R ตรงนี้คือ 5K โอห์ม ก็จะเขียนเป็นคูณกับ 5 ถัดไปเป็น I1 ลบ I2 บวกกับ I3 คูณกับ R ซึ่ง R ในที่นี้มีค่าเท่ากับ 1K โอห์ม เราก็จะเขียน 1 ซึ่ง E ในที่นี้กำหนดมาแล้ว มีตัวจ่ายไฟซึ่งเท่ากับ 10 โวลต์ ก็เขียนไป 10 คูณตัวแปรแล้วจะได้เป็น 2 I1 บวกกับ ก้อนนี้เราจะคูณกระจายเข้าไปเลยกลายเป็น 5 I1 ลบ 5 I2 บวกด้วย I1 ลบ I2 บวก I3 หลังจากนั้นเราจะเอามารวมกัน ตัวที่มีค่า I เหมือนกัน เราก็จะนำมารวมกัน เราจะไฮไลท์ให้มันดูง่ายเข้าใจง่าย จะได้บวกกันแบบไม่สับสน ก็คำนวณได้เลยจะกลายเป็น 2 บวก 5 บวก 1 กลายเป็น 8 I1 ลบ 5 ลบ 1 จะกลายเป็นลบ 6 I2 แล้วบวกด้วย I3 แล้วก็จะได้ลูปที่ 1 แล้ว ต่อไปมาคำนวณลูปที่ 2 ซึ่งเราจะเริ่มจากจุดนี้ลากไป แล้วค่อยมาจบตรงนี้ จะเป็น E เท่ากับ I2 คูณด้วย R ซึ่ง R จะเท่ากับ 1K โอห์ม ก็เขียน 1 แล้วบวกด้วย I2 คูณกับ 3K โอห์ม บวกกับ I3 คูณกับ 8K โอห์ม ตรงจุดนี้คือมันเป็นเส้นทางมาอย่างนี้ แต่พอมาถึงเส้นนี้ มันกลายเป็นกระแสวิ่งชนกัน มันเลยหักล้างกัน จากบวกเลยต้องกลายเป็นลบ จะได้เป็นลบ I1 ลบ I2 คูณกับ 5K โอห์ม ในตัวแหล่งจ่ายไฟลูปที่ 2 ลูปที่ 2 จะไม่มีแหล่งจ่ายไฟเหมือนกับลูปที่ 1 มันก็เลยจะกลายเป็น 0 เท่ากับ I2 คูณ 1 ได้ I2 บวกกับ 3 I2 บวกกับ 8 I3 ตัวนี้เราก็คูณกระจายเข้าไปเหมือนเดิมกลายเป็นลบ 5 I1 ลบคูณลบจะได้เป็นบวก กลายเป็นบวก 5 I2 คำนวณออกมาเหมือนเดิม จะได้เป็นลบ 5 I1 บวกกับ 9 I2 บวก 8 I3 ก็จะได้ลูปที่ 2 ต่อไปมาคำนวณลูปที่ 3 ซึ่งลูปที่ 3 เราจะเริ่มคำนวณจากจุดนี้ จุด E ลากมา แล้วค่อยมาจบที่นี่ เริ่มเป็น E เท่ากับ I3 คูณกับ R ซึ่ง R ในที่นี้จะเท่ากับ 8K โอห์ม คูณ 8 แล้วบวกด้วย I1 ลบ I2 บวก I3 คูณกับ 1K โอห์ม เหมือนกับลูปที่ 2 ตอนนี้กระแสมันวิ่งชนกัน ก็เลยจะหักล้างกัน ตรงนี้ จากบวกไปลบ อันนี้ก็จากบวกไปลบ ก็เลยต้องกลายเป็นลบกับ I2 ลบ I3 I2 ลบ I3 คูณด้วย R เท่ากับ 5K โอห์ม ต่อไปเป็น I2 ลบ I3 คูณกับ 4K โอห์ม เหมือนเดิม ลูปที่ 3 ไม่มีแรงจ่ายไฟ ก็เลยจะได้ค่าเป็น 0 I3 คูณ 8 เท่ากับ 8 I3 บวกด้วย I1 ลบ I2 บวก I3 ลบด้วย 5 คูณกระจายเข้าไป กลายเป็น 5 I2 ลบคูณลบกลายเป็นบวก เท่ากับบวก 5 I3 ลบกับ 4 I2 บวก 4 I3 จะได้เท่ากับ I1 ลบ 10 I2 แล้วบวกด้วย 18 I3 เท่านี้ก็จะได้ทั้ง 3 ลูปแล้ว แล้วเอาค่าของตัวนี้ เอาคำตอบ ทั้ง 3 ลูป เอามาใช้สูตรเมทริกซ์เพื่อหาค่า I1 I2 และ I3 แล้วก็เขียนไล่ค่ามา ลูปที่ 1 จะเป็น 8 ลบ 6 และก็ 1 ลูปที่ 2 จะเป็นลบ 5 9 8 ลูปที่ 3 เป็น 1 ลบ 10 18 เท่ากับ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้เหมือนเดิม ได้เป็น 10 0 0 ต่อไปเรามาหาค่ากันเลย การหาเมทริกซ์3คูณ3เราก็จะใช้ 2 ตัวข้างหน้านี้ มาเขียนซ้ำด้านหลัง จะได้เป็น 8 ลบ 6 ลบ 5 9 1 ลบ 10 คีย์ที่ใช้จำคือคูณลงลบคูณขึ้น จะได้เป็น 8 คูณ 9 คูณ 18 ได้เท่ากับ 1,296 บวกกับลบ 6 คูณ 8 คูณ 1 จะได้เท่ากับลบ 48 บวกกับ 1 คูณลบ 5 คูณลบ 10 จะได้เท่ากับ 50 คูณลงลบคูณขึ้น ถัดไปเป็นคูณขึ้น ถัดไปเป็นคูณขึ้น 1 คูณ 9 คูณ 1 จะได้เท่ากับ 9 บวกกับลบ 10 คูณ 8 คูณ 8 จะได้เท่ากับลบ 460 ได้เท่ากับลบ 640 บวกกับ 18 คูณลบ 5 คูณลบ 6 ได้เท่ากับ 540 คำนวณออกมาจะได้เท่ากับ 1,298 ลบกับลบ 91 ลบคูณลบเป็นบวก จะได้เท่ากับ 91 เท่ากับ 1,389 โอเค ต่อไปเรามาหาค่าของ I1 โดยถ้าเราหาค่าของตัวไหน สมมติเราหาค่า I1 เราก็ต้องนำตัวนี้มาแทนที่ I1 จะเขียนเป็น 10 0 0 ลบ 6 9 10 ลบ 10 1 8 18 เอาสองแถวข้างหน้ามาเขียนต่อข้างหลังเหมือนเดิม เป็นลบ เป็น 10 0 0 -6 9 10 แล้วหารด้วย ค่านี้เป็น 1,389 คำนวณออกมาคูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิม 10 คูณ 9 คูณ 18 จะได้เท่ากับ 1,620 บวกกับ -6 คูณ 8 คูณ 0 ได้ 0 บวก 1 คูณ 0 คูณ 10 ได้ 0 ลบกับ คูณขึ้น 0 คูณ 9 คูณ 1 ได้ 0 บวก -10 คูณ 8 คูณ 10 ได้-800 แล้วบวกกับ 18 คูณ 0 คูณ-6 จะได้เท่ากับ 0 หารด้วย 1,389 คำนวณแล้วจะได้เป็น 2,420 หารด้วย 1,389 กดเครื่องคิดเลขจะได้ค่าประมาณ 1.74 มิลลิแอมแปร์ ต่อไปหาค่าของ I2 เหมือนเดิมเราจะหาค่า I ตัวไหน เราก็จะหยิบตัวด้านหลังมาแทนที่ จะเขียนเป็น 8 -5 1 10 0 0 และ 1 8 18 หารด้วย 1,389 เหมือนเดิม คูณลงลบคูณขึ้น 8 คูณ 0 คูณ 18 ได้ 0 บวก 10 คูณ 8 คูณ 1 ได้เท่ากับ 80 บวกกับ 1 คูณ-5 คูณ 0 จะได้เท่ากับ 0 ลบกับ คูณขึ้น 1 คูณ 0 คูณ 1 ได้เท่ากับ 0 บวกกับ 0 คูณ 8 คูณ 8 ได้เท่ากับ 0 แล้วบวกกับ 18 คูณลบ 5 คูณลบ 10 ได้เท่ากับลบ 900 หารด้วย 1389 ได้เท่ากับ 980 หารด้วย 1389 กดเครื่องคิดเลขจะได้ค่าประมาณ 0.705 มิลลิแอมแปร์ ต่อไปหาค่าสุดท้ายค่า I3 หารด้วย 1389 คูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิม จะได้เป็น 8 คูณ 9 คูณ 0 ได้ 0 บวกกับลบ 6 คูณ 0 คูณ 1 ได้ 0 บวกกับ 10 คูณลบ 5 คูณ 10 ได้ 500 บวกกับ 0 บวกกับ 10 คูณลบ 5 คูณลบ 10 ได้เท่ากับลบ 500 ลบกับคูณขึ้น 1 คูณ 9 คูณ 10 ได้เท่ากับ 90 บวกกับลบ 10 คูณ 0 คูณ 8 จะได้เป็น 0 บวกกับ 0 คูณลบ 5 คูณลบ 6 ได้ 0 หารด้วย 1389 ได้เท่ากับ 410 หาร 1389 กดเครื่องคิดเลขจะได้ค่าประมาณ 0.295 มิลลิแอมแปร์ เท่านี้เราก็จะได้คำตอบเป็นค่า I1 I2 I3 เรียบร้อยตามโจทย์